สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดอ่อมปลาดุก ให้ทุกคนได้ชม ได้ชิมนำกันเด้อจ้า หอมฮวยๆ อ่อมปลาดุกจ้า คอมเมนต์มาได้เด้อจ้า ว่าสิให้เฮ็ดคลิปอิหยังก็เดี๋ยวสิเฮ็ดให้ได้เด้อจ้า แชร์มาก็ แต่เดือน
เนี่ย เอา เก็บขี้เลย โอ้ มาแล้วนะครับ ตี ตี ตี
เนี่ย คนทำอาหาร ดูตั้งหน้าตั้งตาทำ
ใส่ปลาร้านำแด่เด้อ สองสามตอน
เออ ทุกคน ผัวทำอาหารให้เมียกิน
เทน้ำลงไป